เกษตรอุบลรัตน์พาทัวร์
สวัสดีค่ะ พบกับอุบลรัตน์พาทัวร์นะคะ ช่วงนี้อำเภออุบลรัตน์ของเราเนี่ยอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ข้าวนาปีก็เก็บเกี่ยวกันหมดแล้ว ช่วงนี้เกษตรกรก็เริ่มปลูกข้าวนาปลังกันแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในอำเภอของเรานะคะ ว่านอกจากเกษตรกรจะรอเก็บมะม่วงที่สุกขายแล้วเนี่ยเขายังขายอะไรได้อีกบ้าง โดยจะมีนักข่าวสาวเกษตรสุดสวยของเรานะคะ รออยู่ที่แปลงแล้วค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่กลุ่มแปลงใหญ่มะม่วง หมู่7บ้านดงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
บ้านห้วยทรายตำบลบ้านดงค่ะ
ใช่โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิกแปลงใหญ่มะม่วงนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่นะคะจะมา กำลังจะมาห่อแล้วก็คัดเลือกลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ คัดออกนะคะ
เพราะว่าต้องเก็บเอาที่ลูกกระตอยมันออก
เขาเรียกว่าลูกอะไรนะแม่
ลูกกระตอยค่ะ
ลูกกระตอยหรือลูกอะไรคะ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะไม่เจริญเติบโต คือตรงนี้เราต้องเอาออกมาขายเป็น ถ้าบ้านเราเขาเรียกหมากกระเทย
มากระเทย
ลูกกระตอย
ค่ะ เนี่ยเขาต้อง
เราจะดูยังไงคะแม่
เนี่ยมันจะก้นมันเนี่ย
มันจะต่างกับลูกที่เราจะคัดไปขายแบบสมบูรณ์โตขึ้นเหลืองอร่ามยังไงคะ
ค่ะ เดี๋ยวลูกมัน
ลูกมันจะเป็นยังไงคะ
จะโต นี่ลูกมันจะโตจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือลูกนี้คือลูกที่เราจะขุดเราจะเก็บไว้นะ
เรา
ใช่ค่ะนี่
คะ
จะเก็บไว้แล้วก็ห่อ
ไงค่ะ
อ๋อส่วนหมากกระตอยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเราจะห่อ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแบบตูดงอๆ
มันจะไม่สมบูรณ์มากระตอย
ตรงนี้แบบไม่สวยงามอ๋ออันนี้คือ หมากกระตอยนะคะหรือว่าหมากกระเทยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือว่าเราจะไม่ได้เก็บเอาเป็นผลผลิตที่สมบูรณ์แบบนะคะ เราจะคัดออก
กิโลละ40 บาท
กิโลละ40 บาทนะตอนนี้
เหมือนมะม่วงเบาอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นของเขาอยู่แล้วมะม่วงเบาเขาจะเก็บกันไปหมดเลย
อ๋ออันนี้ก็คือแบบเราคัดออก
คัดออกคือตัวนี้มันจะไม่
คุณไม่ได้ไปต่อ คุณก็จะแต่ว่าขายได้นะคะโลละ 40 บาท
ค่ะ เขาจะไม่เจริญเติบโต
มันบังกันปะ
สำหรับผลผลิตที่เราเห็นอยู่ตอน
บ่
จับตัวนี้
นี้นะคะก็คือ
จับ ลูกนี้
แม่เรียนมันนี่มันจะบังแม่
จับลูก
มะม่วงนะคะที่ทำนอกฤดู
จับคนละลูกเลย มันมีอยู่3 ลูก
ของกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วง บ้านห้วยทรายหมู่ที่7ตำบลบ้านดงของเรานะคะ
อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะทำนอกฤดูแม่บอกว่ากิโลกรัมละ120 บาทอุ้ยสวยมากอันนี้คือเป็นมะม่วงที่ได้มาตรฐาน GAP นะแม่เนาะของเรา ปลอดภัย
จากหมากกระตอยที่เราไปเก็บมานะคะ เราก็ นี่คือนะคะนี่เราก็จะเอามาขายได้กิโลละ40 บาทนะคะ อันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ
จับก้นมัน
เอามาลองชิมดูค่ะเอามาลองชิมดู
จับก้นมันเอาหัวมันจิ้ม
เอาสิเหรอ
แมน
เบิ่งนะจ้า
แซ่บๆน้ำกันได้จ้า
ยำให้มันดังๆมันดังๆมันจะอยากน้ำเฮา ปวด
เปรี้ยวไหมคะ
อร่อยไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวกำลังดี
แซ่บๆน้ำกันได้จ้าะ อร่อย
พวกเราง่ายสดๆดูก็แซ่บ
เล่นซะเปรี้ยวปากเลยนะคะ นอกจากจะขายมะม่วงสุกแล้วก็ยังสามารถนำมะม่วงลูกเล็กๆเนี่ยไปขายได้กิโลละตั้ง 40 บาทเลยค่ะ มาดูข่าวที่ 2 กันเลยนะคะ ถ้าพูดถึงสมุนไพรทุกคนก็คงรู้นะคะว่ามีประโยชน์มาก ทางสำนักงานของเราเนี่ยก็เลยได้มีการจัดอบรมให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งการจัดอบรมครั้งนี้นะคะ เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำพืชสมุนไพรมาแปรรูปเป็นน้ำมันไพลลูกประคบมาใช้เอง หรือถ้าใครมีความสามารถในการจัดการก็อาจนำไปจำหน่ายจ่ายแจกก็ได้นะคะ โดยทางสำนักงานของเราได้เชิญบุคลากรจากโรงพยาบาลอุบลรัตน์มาเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมครั้งนี้ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเกษตรกรที่มาอบรมทั้ง 50 ราย ได้รับความรู้อย่างเต็มที่ไปเลยค่ะ ข่าวต่อไปเลยนะคะสำนักงานของเราเนี่ยได้มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเกษตรกร เพื่อนำความรู้จากเกษตรกรด้วยกันเองไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองค่ะ โดยการจัดเวทีวิเคราะห์การผลิตมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์หลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง โครงการนี้เกษตรกรได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาการปลูกมันสำปะหลังร่วมกัน โดยการแจกแจงรายการที่เกษตรกรได้ ในพื้นที่ประสบปัญหามากที่สุด แล้วนำมาสรุปปัญหาได้ที่กลุ่มสามารถจัดการร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลัง ราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ดินเสื่อมสภาพ การขาดแคลนแหล่งน้ำ ขาดแคลนแรงงาน ซึ่งทางกลุ่มสรุปปัญหาที่กลุ่มสามารถจัดการได้คือ การจัดการโรคใบด่างมันสำปะหลังค่ะ โดยการจัดการโรคใบด่างมันสำปะหลังมาเป็นหัวข้อในการพูดคุยในครั้งนี้ค่ะ โดยมีการแก้ไขปัญหาคือ ทางกลุ่มจะทำธนาคารท่อนพันธุ์สะอาด โดยมีสมาชิก 40 ราย รายละ 2 ไร่ ซึ่งหน่วยงานที่สนับสนุนก็คือสำนักงานเกษตรของเราเองนะคะ จัดหาท่อนพันธุ์สะอาดให้โดยมีข้อกำหนดคือ ปีแรกเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนำท่อนพันธุ์ไปปลูกเอง ปีที่ 2 ทางกลุ่มจะเก็บท่อนพันธุ์ไว้ 50% และอีก 50% ทางสำนักงานสามารถนำไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจ โดยทางกลุ่มเองก็มีความคาดหวังว่าจะได้มีการส่งเสริมท่อนพันธุ์ดี และลดปัญหาการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์ต่อไปค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกษตรอุบลรัตน์พาทัวร์ในเดือนนี้ เดือนหน้าเกษตรอำเภออุบลรัตน์จะพาไปทัวร์เรื่องอะไรอีกรอติดตามชมได้เลยค่ะ
ที่แห่งนี้ ให้ความรู้เกษตรได้ดี ที่แห่งนี้ยินดีให้บริการและมีรอยยิ้มให้เสมอ มา ที่แห่งนี้คือสำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์